ของ เอ็น เอ วี กองก็ให้มันได้ลดหย่อนภาษีไปเลยสิอะไรแบบนี้ก็เลือกใช้ เอส เอฟ อาร์ เอฟ เป็นทางออกสำหรับคนที่มีการมีงานแล้วต้องเสียภาษีนะครับผมอย่างตัวแรกจีนเราเนี่ยที่เทคนิคตอนนี้ไม่ค่อยจะเด่น <laughs> แต่ธีมเรายังชอบการเปิดเมืองแล้วก็ความเป็นแข่งขันแข่งขันเป็นผู้นำเศรษฐกิจกับสหรัฐเนี่ย
และอีกเรื่องนึงคือระดับราคา
โคตรถูกใช่ไหม
ของถูก
อ่า คือส่วนหนึ่งอ่ะเทคนิคมันดูดีแต่ว่าถ้าดูแง่หลักราคามัน
ซื้อของแพง
สหรัฐสหรัฐมันแพงนะ
ซื้อของแพง
แต่จีนเทคนิคดูไม่ค่อยดีแต่ราคาถูกนะแต่บางคนก็ด่าแอบด่าในใจว่าแม่งถูกมาตลอดเมื่อไหร่จะแพงสักที <laughs> ไอ้จริงถ้าไปดู E band ในสัปดาห์ที่แล้วเราฉายแล้วล่ะนะใครจำไม่ได้หรือยังไม่ดูไปดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วได้นะนะว่าเรามี
ย้อนหลังได้นะ
พี อี band ของตลาดหุ้นหลายๆตลาดในจีนก็มีด้วยจีนก็ไม่ได้ว่าชีวิตเขาจะต้องถูกทั้งชีวิตนะเขาก็เคยมีช่วงแพงเขาเหมือนกันสหรัฐก็ไม่ได้มีช่วงแพงทั้งชีวิตเขาก็เคยมีช่วงถูกแต่ตอนนี้เขาแพง <laughs> ก็มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรายังชอบจีนมากๆคือนอกจากเรื่องของแนวโน้มความกดดันของเศรษฐกิจถดถอยในระยะถัดไปน้อยกว่าแล้วเนี่ยก็เรื่องราคาที่ค่อนข้างถูก จีนมันย่อมาปีสองปีแล้วอะปีนี้ก็ยังไซด์เวย์ไม่ค่อยไปไหนนะมันแปลว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณยังไม่ได้สายเกินไปที่จะซื้อ ยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่เป็นสาย ดี ซี เอ และยิ่งกองลดหย่อนภาษีด้วยนะครับกองที่เราเชียร์เป็น A share ใช่ไหมก็เราค่อนข้างชอบของที่เป็น A share ก็จะมีของ Allianz China A share ที่เป็น Fund House ต่างประเทศนะกองในไทยก็พวก M China เอส เอฟ เอฟ เค ที A Share เอส เอฟ เอฟ เค ที A Share อาร์ เอฟ B China A อาร์ เอฟ เอฟ แกงเนี้ยเป็น A share ของ Allianz China A share นะครับหรือถ้าใครเป็นสายบินฉีของกองแม่ ยู บี เอส ตัวนี้ก็ A share เหมือนกันก็ เค เอฟ เอ Chin เอส เอฟ นะครับ Chin ก็คือย่อจาก China ตัด A ออกนั่นแหละนะหรือ เค เอฟ เอ Chin อาร์ เอฟ นะครับแต่ต้องระวังนะของกรุงศรีมันมีอีกกองชื่อ เค เอฟ China A อะไรประมาณเนี้ยเออคนละกองนะถ้าจะเอากองของ
ดีไชน่าดีด้วย
ยู บี เอส เนี่ยต้อง เค เอฟ เอ Chin นะจำไว้ว่า Chin
ไชน่าเฉยๆ
ผมเคยดูไปดูมาอ้าวเฮียเปลี่ยนผิดกองดีกว่ามันเขียนคล้ายกันมากนะต้องระมัดระวังด้วยซื้อไปซื้อมาเอ๊ะทำไมคุณอูบอกวิ่งทำไมของฉันไม่วิ่งอะไรเนี้ย
ไชน่าเฉยๆเค เอฟ China เค เอฟ China
โอ้คนละกองก็มีเหมือนกันหรือถ้าเป็นของ Eastspring นะหรือ ที เอ็ม บี กับธนชาติเก่ามารวมร่างกันเป็น Eastspring นะก็ T E S China A มีทั้ง เอส เอฟ ทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็เป็นค่ายของ ยู บี เอส นะโอเคถามว่าค่าย Allianz กับ ยู บี เอส ต่างกันยังไง ยู บี เอส ก็จะวิ่งในทางหุ้นที่ใหญ่ๆนะ
อ่า character เขา
Mega Cap นะ Allianz ก็ไม่ได้เล็กนะก็เป็น Large Cap แต่ว่าไม่ใหญ่เท่ากับ ยู บี เอส
เพราะว่า ยู บี เอส มันก็คือเหมือนไปซื้อแบบ Giant Tech
ใช่ถามว่าถามว่า Giant Tech แล้วมันดียังไงเวลาหุ้นขนาดใหญ่หรือตลาดที่เป็นเวลาคล้ายๆกับเซ็ตห้าสิบของไทยเนี่ยถ้าเวลาตัวใหญ่มา
บริษัท Giant เลย
ยู บี เอส จะวิ่งตามตัวใหญ่มากกว่าแต่ถ้าเป็นจังหวะที่ตัวใหญ่มันหนืดๆไม่ค่อยไป หรือหาต้องการหาหุ้นจีนขนาดเล็กที่มันโตก้าวกระโดดมากกว่าไม่ใช่ขนาดเล็กหรอกเป็นตัวที่ smaller ก็แล้วกันเล็กกว่าแต่ก็ยังอยู่แต่แต่แต่ก็ไซส์ใหญ่นะเออ
ที่จะที่จะโตขึ้นที่จะโตขึ้นที่จะขยับตัวเป็น Giant ได้
เออครับคือไม่ได้เป็นลูกเสือแต่เป็นแบบเสือที่เสือหนุ่มแล้วอะแต่กำลังรอลุ้นว่าจะโตเท่าเสือเสือใหญ่ของยู
เสือวัยรุ่นเสือวัยรุ่น
บี เอสไหมเอออะไรประมาณนั้นน่ะก็จะเป็น Allianz A Share ที่ก็จะมีความสวิงความผันผวนมากกว่าหน่อยนึงขณะที่ถ้าใครอยากซื้อของตายตาม Passive ซี เอส ไอ สามร้อยก็มีทางออกนะคุณที่เป็น Passive A Share เอส ซี บี ชา เอส เอฟ เอฟ หรือ เอส ซี บี อาร์ เอ็ม ชานะที่เป็นของ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมแต่ถ้าหาไฮไลท์เราชอบจริงเราชอบ Allianz A Share นะครับผมในภาพในอดีตเนี่ยกองจีนเนี่ยบางคนถามว่าเอา Passive ดี Active ดี ถ้าดูยาวๆจริงๆนะเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยเป็นตัว เค เอฟ เอ China นะเป็นของ ยู บี เอส อายุเขาก็ภาพยาวได้นิดนึงนะครับเป็นตัว Active Fund ซึ่งถ้าเทียบกับเส้นปะสีชมพูเนี่ยอันนี้ เอ็น เอส ซี บี ชาเนี่ยภาพแล้วเวลาที่มันเป็นตลาดเป็นขาขึ้นแรงๆจริงๆต้องยอมรับเลย Active Fund มีโอกาสไปได้ไกลกว่านะครับแต่ภาพช่วงสั้นเนี่ย มันออกไม่ดีภาพช่วงสั้นเนี่ยดูขวาก็ได้สีน้ำเงินเข้มกับสีชมพูก็จะค่อนข้างไต่ๆกัน
อืม
มันมีความผันผวนมาแต่บางช่วงที่ Passive ชนะ Active ก็ได้อย่างช่วงปีสองปีเนี่ย Passive A Share ชนะ Active A Share นะแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นภาพขาขึ้นจริงๆเราค่อนข้างชอบตัว Active มากกว่านะครับขณะที่แก๊งเขียวๆเหลืองๆข้างล่างเนี่ยเส้นเหลืองๆเนี่ยคือ Passive H Share อันนี้ก็เลือกกันระหว่าง H Share ฮ่องกงกับ A Share แผ่นดินใหญ่เนี่ย A Share เวลาขาขึ้นมีโอกาสซิ่งได้แรงกว่า H Share นะก็เลยมองเป็นเหตุผลว่าถ้าเป็นธีมลงทุนระยะยาวอย่าง เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เนี่ยยังไงธีมกองทุน Active A Share เราชอบมากกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการดูแบบ Calendar Year นะครับแต่ละคอลัมน์คือ performance แต่ละปีเนี่ยเราก็จะเห็นเห็นช่วงแล้วว่าเวลากองของตัว A Share เนี่ย ไอ้เจ้าตัวกรุงศรี A Share ของ ยู บี เอส ก็ดีหรือว่า M China ของ Allianz ก็ดีเนี่ยเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นได้แรงกว่า
ขึ้นแรง
เวลาลงบางทีเนี่ยเราสังเกตว่าเขาก็ safe drawdown ได้ดีกว่า ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับผมขณะที่ถ้าดูแบบ risk reward ให้มันดูง่ายขึ้นนะ
ดูรูปง่ายกว่า
บนบนบนคือ performance ดีซ้ายซ้ายคือความผันผวนต่ำซ้ายบนคือพระเอกเอาง่ายๆถ้าดูแบบช่วงแบบ common description หน่อยๆนะก็อันนี้ดูแบบประมาณห้าปี ห้าปีเราเห็นว่าตัว passive A share อยู่ซ้ายบนมากกว่า นะแต่ว่ารองลงมาก็เป็น A share ดีเป็น เค เอฟ A China ที่เป็น active fund นะครับผมก็บอกว่าในตัวอย่างนะถ้าลองเทียบกันจริงๆกองจีนมันมีเยอะมหาศาลมากถ้าต้องเลือกเลือกไหนเลือก A share active หรือ passive ก็ได้ passive บางช่วงก็ชนะ active แต่ภาพยาวๆ active มันไปไกลกว่า
ใช่ครับผม
เราเหนือจากกองหุ้นจีนบ้างกองทุนหุ้นทั่วโลกเมื่อกี้เราบอกแตกเป็นสีเหลืองเราจำมาได้ part ที่เป็น asset แตกเป็นสีเหลืองใช่ไหมแต่ว่าทำไมเรายังแนะนำอ่ะ เอ เอฟ อาร์ ไหมพี่ป้อม
เพราะมันยาว
เราเป็นธีมยาว
มองข้ามช่วงเลย
ไอ้ ไอ้เอารู้เมื่อกี้มันเป็นธีมช่วงปีนี้แต่ถ้าเป็น
ใช่
เอ เอฟ อาร์ เอ็ม เนี่ยยังไงกองทุนหุ้นทั่วโลกก็มีความสำคัญ
เพราะว่านี่คือเรามองข้ามช่วง recession ไปแล้วด้วย
ใช่และกองทุนหุ้นทั่วโลกเนี่ยข้อดีมันก็ชัดเจนมันคือหุ้นทั่วโลกมันหลายประเทศมันกระจายความเสี่ยงนะฮะถ้า ถ้าแบบว่าช่วงนี้ก็แอบกลัว recession ก็แนะนำของทุนทั่วโลกที่เป็น strong brand หน่อยๆ ก็เป็น เค เอฟ จี Brand
ก็เน้นความมั่นคงหน่อย
นะ มันความมั่นคงหน่อยเป็นหุ้นขนาดใหญ่ มีหุ้น tech ติดบ้างแหละ แต่มันเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งต้องใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปตลอดเวลาแล้วเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจจะถดถอยเรามาทำงานออฟฟิศเนี่ยช่วงเศรษฐกิจถดถอยเราก็ต้องใช้ Microsoft เราไปรูดบัตรเราก็ต้องใช้วีซ่าเราอาบน้ำซักผ้าเราต้องใช้ผงซักฟอกอะไรมันก็ยังต้องใช้อยู่เนี่ยไม่ใช่เศรษฐกิจถดถอยเลิกซักผ้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะนะทีม G Brand ยังวิ่งได้ แต่เวลาถ้าเกิดมันมีขาขึ้นมันกลับมาช่วง cycle เศรษฐกิจพร้อมกามครับ ช่วง cycle เศรษฐกิจพุ่งแรงๆเนี่ยพวกนี้ก็จะนิ่งๆนะเพราะว่าเป็นของที่แบบค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะ
เพราะมันจะค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วคือถ้าเกิดว่าสมมติเศรษฐกิจเติบโตขึ้นอ่าคนอาจจะไม่ได้ซักผ้าเยอะขึ้น
นะ ครับ เศรษฐกิจที่ช่วงนี้เศรษฐกิจมาแรงขอซักผ้าสองรอบ ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็จะค่อนข้างเหนือฉะนั้นแต่ถ้าช่วงเศรษฐกิจมาแรงมีตังค์ฟู่สินค้าฟุ่มเฟือยสินค้าเทคโนโลยีช่วงนี้รวยซื้อ
ใช่
iPad ใหม่สักอันหนึ่งมาให้ลูกอ่าซื้อซื้อแบรนด์เนมมาห้อยหน่อยโชว์ความรวยมันจะมีความอะไรแบบนี้อยู่นั้นเนี่ยถ้าจะวิ่งซิ่งตามภาวะเศรษฐกิจช่วงที่เศรษฐกิจมาแรงก็ต้องเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่
ซื้อแบรนด์เนมซื้อแบรนด์เนม
global brand นะเนี่ยถ้าใครกลัวตกรถว่าถ้าถือยาวแบบเออก็ลงทุนแล้วก็ถือไว้สักสามปีผมมาทีอ้าว G Brand แพ้ว่ะอันนี้คุณอาจจะหาถ้าคุณกลัวอะไรแบบนี้คุณก็หากองที่มันมีความซิ่งมากขึ้นก็จะเป็นสายซิ่งข้างล่าง aggressive high growth เป็น วัน ยู จี จี เค เอฟ จี จี แต่พวกเนี้ยถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยมา
ก็โดน
พร้อมซิ่งลงนะลงเหวแล้วก็มีนะมันก็ลงมาแล้วด้วยก่อนหน้านี้ฮะก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดอยากหาอะไรที่มันอยู่กลางๆ
ก็โดน
ขาซิ่งก็วิ่งได้ขาป้องกันความเสี่ยงก็ diversify ดีก็ เค เค พี จี เอ็น พี ตัวนี้ก็น่าสนใจนะเป็นกองทุนทั่วโลกของเกียรตินาคินภัทรนะ Global New Perspective
อ่าใช่
นะ ก็มีทั้งจุดเด่นในแง่ของการกระจายความเสี่ยงที่ diversify สูงแล้วก็ไม่กระจุกตัวอยู่แค่สหรัฐเขา diversify ไปที่อื่นด้วยนะครับแล้วก็โปรแมนช่วงที่ผ่านมาก็น่าสนใจมองว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ต่อยอดจาก
ใช่ครับ
จี เอ็ม บี จี คิว จี ที่เมื่อก่อนก็เป็นสไตล์คล้ายกันเป็นสไตล์ที่ diversify สูงแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับแล้วก็ขา growth ก็มีตัวตัว growth ขาต้องระวังความเสี่ยงก็มีตัว quality ของ จี คิวจีก็จะคล้ายๆกัน
ใช่แต่ว่าก็อาจจะต่างนิดนึงคือ จี เอ็น พี เนี่ยก็สามารถไปลงพวก ประเทศ อี เอ็ม ได้กลุ่ม อี เอ็มได้แต่ว่า
อ่า
จี เอ็น จี จี คิว จี เนี่ยจะไม่ค่อยไปที่ที่ฝั่ง อี เอ็ม
ยัง love love สหรัฐอยู่หน่อยๆอ่า
ใช่ใช่ครับ
ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยไถๆไปนี่ จี คิว จี คือซ้ายบน High Diversify หุ้น สิบ อันดับแรกแค่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จี เอ็น พี ก็ขวาบน High Diversify เหมือนกันนะครับผมหุ้น สิบ อันดับแรกทั้งสองคนนี้มี character ด้านการ Diversify คล้ายๆกันขณะที่ G-Band กับ วัน ยู เอ จี เนี่ย High Conviction คล้ายๆกันหุ้น สิบ ตัวแรกเกือบครึ่งพอร์ตนะครับผมขณะที่ จี คิว จี กับ G-Band มีความคล้ายคลึงกันคือโฟกัสสหรัฐนะครับถ้าไปดูในเชิงราย country เนี่ยสหรัฐกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยขณะที่ จี เอ็น พี วัน ยู จี มีความกระจายตัวในเชิง country มากกว่านะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้ารวมสองหน้านี้เข้าด้วยกันเราจะได้ภาพที่ดีที่ว่า จี เอ็น พี เนี่ย diversify ในหน้าหุ้นและอีกครั้งยัง less focus คือโฟกัสในสหรัฐน้อยกว่านะก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวตึงในแง่ของกองทุนทั่วโลกเหมือนกันนะ
จริงๆก็ซื้อรวมกันได้ <laughs> ซื้อ
อืมอ่าความจริงนะไม่ได้แปลว่าคุณต้องซื้อ จี เอ็น พี ตัวเดียวนะควรจะมีทั้งตัวรับและตัวรุกอันเดียวก็ได้ตัวรับสุดๆถือ G-Band ตัวรุกสุดๆถือ วัน ยู จี จี
ใช่เพราะเหมือนเป็นจัดทีมฟุตบอล
จัดทีมฟุตบอลได้มีกองหน้ามีกองกลาง
ใช่มีตัวสำรองด้วย
นะครับ นะครับแล้วก็หน้าเมื่อกี้ที่ข้ามไปนะครับผมภาพยาวๆวัน ยู จี จี เส้นสีเลือดหมูแดงเข้มนะเวลาขาขึ้นก็ขึ้นสุดใจเวลาขาลงก็ลงสุดฤทธิ์จริงๆนะเนี่ยถ้าคนเขามองว่าช่วงนี้ recession น่าจะไม่มากไปกว่านี้แล้ว ก็อาจจะถือวัน ยู จี จี รอขาขึ้นสุดใจก็ได้แต่ถ้าเกิด recession มันมีมากกว่านี้อีกก็จะลงต่อรุนแรงครับ
ก็ลงต่อ
Play safe ถือ G-Band ไปก่อนแต่ถ้าอยากจะมาสายกลาง จี เอ็น พี ก็ได้ทั้งรุกและรับแบบกลางๆในคนเดียวกันนะครับผมแต่ จี เอ็น พี จะอยู่แบบกลางๆอ่ะ moment ชนะก็ไม่ได้ชนะเต็มที่แต่ว่า moment แพ้ก็ไม่ได้แพ้หนักนะอยู่กลางๆนะครับผมแต่ว่าถ้ามองช่วงสั้นช่วงนี้อีลุงตุงนางมากอันนี้เป็นกราฟเมื่อกี้คือกราฟระยะยาวอันนี้คือกราฟแบบช่วงสั้นแบบ
ลงก็ลงไม่เยอะ
ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งก็จะอีลุงตุงนางตบตีกันพันๆกันมาเนี่ยแต่ข้อสังเกตก็คือ จี เอ็น พี ก็จะอยู่กลางๆนะขาลงก็ลงแบบกลางๆไม่หนักเท่าแบบพวกแบบ วัน ยู จี จี เส้นสีแดงเข้มข้างล่างนะครับผมเขาบอกว่าถ้าใครหากองทุนทั่วโลกทางสายกลางจริง จี เอ็น พี น่าสนใจ นะครับผมแล้วก็มีเวอร์ชันเป็นคลาส เอส เอฟ ให้เลือกลงทุนได้ด้วยนะครับระยะเวลาของ เอส เอฟ ถือสิบปีเต็มเงื่อนไขที่จะต้องถือสิบปีเต็ม จี เอ็น พี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะแล้วแบบนำเป็นที่เหมาะสมที่จะถือแล้วก็หุ้นเวียดนามที่ว่าบอกนะเป็นตัวตึงสายซิ่งลูกเสือเศรษฐกิจแห่งเอเชียเวียดนามนี่เราจะชอบกองสไตล์ไหนนะพี่ป้อม
ก็สไตล์ selective
Selective
stock selective ก็คือเลือกลงทุนเองซะส่วนใหญ่อ่าเพราะว่าเป็น ชายขอบอ่ะเป็นเป็นตลาดที่แบบต้องเลือกเอาเพราะต้องหาคุณภาพจริงๆมากกว่า
ครับคือบางกองเขาก็มีลงทุนหุ้นเวียดนามแบบไปลงในกอง fund house ต่างประเทศอย่างเดียวก็มี
อืม
นะเช่นว่าของกรุงศรีเวียดก็เน้น อี ที เอฟ อย่างเดียวไม่ได้ว่าไม่ดีนะใน moment ที่เขามีความผันผวน มันก็จะผันผวนน้อยกว่าแต่ถ้ามองที่เราต้องการเอาเวียดนามที่เป็นสาย growth แรงๆตัว selective เลือกหุ้นเองมีโอกาสที่จะไปได้แรงกว่า นะครับผมตัวตึงที่แนะนำช่วงนี้เลยก็มีเวียดนามมีทั้ง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอฟ ให้เลือกนะครับผมแล้วก็ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเราเราเมื่อกี้เราฟังบอสเทคนิคเมาส์ไปแล้วว่ากราฟเทคนิคเวียดนามช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเรโซขาลงอ่อนๆลงไม่อาจจะไม่อ่อนกันเลยนะ <laughs> ลงมาประมาณนึงแล้วอะพักใหญ่แล้วอะนะก็ช่วงที่ผ่านมากราฟก็เป็นขาลงแต่คนที่เก็บ downside risk ได้ดีกว่ามีเวียดนาม คือลงลงน้อยกับเพื่อน เป็นกองม้ามืดที่มีความน่าสนใจ
ใช่
selective หลบธีมได้ดีนะครับผมแล้วก็ในกองเวียดนามเนี่ยถ้าไปดู performance ย้อนหลังแบบ calendar year เนี่ยบรรทัดแรกเลย B เวียดนามเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่หลังจากที่เขาเพิ่งตั้งมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทั้งปี สองพันยี่สิบสอง บางกองลบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปีเวียดนามลงแค่ประมาณ ยี่สิบ
ใช่ครับ
ก็คือลงน้อยกับเพื่อนอย่างมีนัยสำคัญนะแต่ถ้าการหากองที่กองเก่าเก๋าเกมหน่อยๆก็สาย selective เด่นๆก็พวก Asset Plus เวียด Principal เวียดหรือ K เวียดพวกนี้เนี่ยเวลาขาขึ้นก็ค่อนข้างอยู่ใน
ใช่
tier บนๆที่ค่อนข้างเก่งแต่ถ้าเราดูระมัดระวังความเสี่ยงระยะสั้น Asset Plus เวียดปีที่ผ่านมา selective นะแต่ก็เจ็บไม่เหมือนกัน
ก็สไตล์เขาเป็นแบบไฮโว
ไฮโวด้วยคือกระจุกตัวสูงด้วย
แล้วก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
เออ เออแล้ว selective ถ้าเกิดตัวที่เลือกไว้สูงๆมันมันเจ็บมันก็มีความเสี่ยงเจ็บไม่หนักนั้นเนี่ยณจุดจุดนี้ถ้าเอาตาม performance ที่ค่อนข้างเป็นม้ามืดในปัจจุบันเวียดนามน่าสนใจ และทีมเขาก็สาย stock selection ได้ year to date ก็ยังไม่แผ่วนะที่หนึ่งในแก๊งของเวียดนามทั้งหมดด้วยนะครับมีความน่าสนใจ
ยัง ยัง perform ยังฟอร์มดีอยู่
จริงๆปีนี้ก็มีม้ามืดโผล่มาอีกนะ เอ็ม เอฟ ซี เวียดนามเพิ่งตั้งเมื่อประมาณปีที่ผ่านมา
ใช่ ครับ
year to date ปีนี้ก็ สองจุดเจ็ด นะเป็นน้องๆเวียดนามนี่เองเป็นน้องๆของ B เวียดนี่เองก็ยังต้องจับตามองต่อว่าปีนี้จะได้สร้างตำนานไหมสำหรับ M เวียดนะครับผมก็ดูต่อไปถ้าณจุดนี้จะเลือกกองเวียดสักกองหนึ่งดีจะกอง B เวียดนามน่าสนใจ นะครับผมเนี่ยดูแบบ risk reward นี่ B เวียดนามนี่หล่อๆอยู่ซ้ายบน ผันผวนน้อยสุด return ดีสุด B เวียดอาจจะ return ติดลบนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวตึงธีม megatrend ที่ก็บอกแบบมองอนาคตไม่มองปัจจุบันอนาคตไปได้ดีชีวิตก็น่าจะไปได้ดีนะครับผมก็มีธีม healthcare กับธีมพลังงานสะอาดนะจริงๆบอก healthcare เนี่ย B Care เอส เอฟ เค จี เอช อาร์ เอฟ Healthcare เนี่ยต้องบอกเลย เอส เอฟ อาร์ เอฟ มีตัวเลือกไม่เยอะนะ แต่ถ้าแต่ถ้าตัวที่
น้อย
diversify healthcare แล้วก็ทำผลงานได้โอเคโอเคหน่อยก็ตัวเด่นของกสิกร เค จี เอช อาร์ เอฟ เลยแต่ถ้า เอส เอฟ เนี่ยตัวเลือกยิ่งโคตรน้อยเลยตัวที่เพิ่งออกมาไม่นาน B Care เอส เอฟ เนี่ยน่าเป็นตัวนึงที่โอเคตรงตรงโจทย์ที่เราชอบก็คือ diversify healthcare แล้วก็ performance โอเคหน่อยนะครับผมแล้วขณะที่กองพลังงานสะอาดธีมรักโลกที่ diversify ไม่ได้โฟกัสแค่ อี วี ไม่ได้โฟกัสแค่แบตเตอรี่ก็คงต้องเป็นของ เอ็ม วี นิว ที่เป็นสาย diversify clean energy จริงๆมีตั้งแต่ต้นน้ำให้พี่บอมพวกโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
ดินฟ้าอากาศลมน้ำ
โซล่า
ยิงกว้างๆโซล่าไปถึงกลางน้ำแบตเตอรี่ไปถึงปลายน้ำ อี วี เขาเอาหมดนะครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าแม้ว่า diversify เห็น diversify แบบนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาทำ performance ก็อันนั้นเทียบกับพวกกองพลังงานสะอาดอื่นๆพวกแบบอะไรนะอันนี้ healthcare การ healthcare เอาพลังงานสะอาดก่อนอย่างแก๊งพลังงานสะอาดอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ็ม เอฟ ซี เช่นสีแดงเนี่ย ขาที่เขาขาขึ้นเนี่ยจริงๆขึ้นไม่แรงนะแต่ตอนนี้เป็น safe ขาลงเนี่ยคือตัวอย่างของคนที่เวลาเจอภาพระหว่างทางขาลงที่เวลามันลงแรงเพราะที่เป็นสายแบบโฟกัสพอร์ตโฟกัสรถไฟฟ้าโฟกัสแบตเตอรี่เนี่ย
ที่เจาะกลุ่ม
อ่าพอเจอสภาพเศรษฐกิจที่มีความคล้ายๆความเสี่ยงจะถดถอยเนี่ยจริงต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่เป็นแบตเตอรี่หรือสินค้าพวกรถ อี วี เนี่ยมีความเป็นกึ่งสินค้าฟุ่มเฟือยที่
ก็ยังเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอยู่
มีความเป็นกึ่งสินค้าฟุ่มเฟือยอยู่ว่าเศรษฐกิจอ่อนๆเนี่ยยอดขายนี่จะลดลงขณะที่ Clean Energy ที่เป็นธีม diversify กว้างๆเนี่ยโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันยังต้องใช้อยู่เรื่อยๆเงี้ยมันจะมีความ diversify ที่ดีกว่าแล้วก็ความย่อตัวที่น้อยกว่าทำให้ช่วงนี้ใน performance ของ M-Renew เส้นสีแดงเนี่ยออกแนวค่อนข้างโอเคใครที่ลงทุนธีมพลังงานสะอาดต้องการการกระจายความเสี่ยงและหลบตีมช่วงเศรษฐกิจถดถอยได้ดีกว่าพลังงานสะอาดแก๊งเงินดื่มก็ M-Renew น่าเป็นทางออกที่น่าสนใจนะครับดอดาวน้อยกว่าเพื่อนอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่า M-Renew หรือพลังงานสะอาดอื่นๆเนี่ยถ้าเทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่เป็นแกนกลางจุดตัดตรงกลางนะต้องบอกเขาว่าทุกๆคนผันผวนกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World ตรงกลางแต่คนที่อย่างน้อยก็ perform ดีกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World เล็กๆก็เห็นจะเป็น M-Renew นี่แหละนะครับผมขณะที่ตัวอื่นเนี่ยซิ่งดาวไปหมดเลยนะขณะที่แก๊ง Healthcare เมื่อกี้เราข้ามมาแก๊ง Healthcare เนี่ยกองต่างๆจริงๆค่อนข้างเกาะกันนะเกาะกลุ่มกันแต่ถ้าหาหัวกะทิตัวเจ๋งจริงๆในตรง
คล้ายๆกันอยู่
Healthcare ก็ เค จี เอช อาร์ เอฟ ของกสิกรที่ลงใน เจ พี Morgan ใช่ไหม Healthcare Diversify Healthcare ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่
เจพี Morgan
Biotech แต่มี pharma มีบริการทางการแพทย์อะไรต่างๆหลากหลายก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง outperform เพื่อนๆนะครับผมเวลาดอดาวก็แอบมีความดอดาวในบาง moment หลายๆ moment ที่น้อยกว่าเพื่อนนะเส้นสีน้ำเงินเข้มกราฟดอดาวจะดูยากนิดนึงใครอยู่ล่างๆบ่อยๆนะคือดอดาวเยอะกว่าเพื่อนไอตัว เค จี เอช ก็คือเส้นสีน้ำเงินเข้มก็ดูเห็นว่าไอช่วงที่ลงแรงๆสองพันยี่สิบอะตอนนั้นเวลาลงอะมันลงโดนหนักคล้ายๆกันหมดแต่ถ้าตัดเรื่องสองพันยี่สิบออกไปมันจะมีหลายภาพที่ เค จี เอช อาร์ เอฟ เนี่ยเขาลงน้อยกว่า ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจเลยครับกองแกม Healthcare นะ โอเคแต่ว่าเทียบกับเพื่อนๆ เค จี เอช อาร์ เอฟ ก็อาจจะเข้าตำราความเป็น High Risk High Return หน่อยๆนะมีความสวิงอยู่เหมือนกันแต่สวิงที่ว่าเนี่ยก็ไม่ทำให้ดอดาวเขาดูแย่เท่าไหร่นะ Healthcare พลังงานสะอาดจบไปแล้วสุดท้ายแล้วตราสารหนี้ตราสารหนี้คุณภาพที่เน้นความปลอดภัยยังไงก็คงเป็นเครื่องมือที่ หนีไม่พ้นสำหรับคนที่จัดพอร์ตนะ
เป็นตัวช่วย
ยิ่งคนที่จัดพอร์ตความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงต่ำคุณต้องมีตราสารหนี้ในพอร์ตแน่นอนแล้วลงทุน เอส เอฟ อาร์ เอฟ ระยะยาวจะถือตราสารหนี้ทำไมเสียเวลาบางคนจะบอกนี้มันเหมาะกับบางคนนะเช่นบางคนที่ อาร์ เอฟ เนี่ยอายุใกล้ห้าสิบห้าแล้ว ไม่อยากวัดใจเรื่องความเสี่ยงแล้วอยากสับเปลี่ยนพอร์ต อาร์ เอฟ ของเขาที่เป็นหุ้นน่ะมาเป็นตราสารหนี้คุณก็ต้องใช้ อาร์ เอฟ ตราสารหนี้ตราสารหนี้ในไทยระยะกลางช่วงนี้ที่น่าสนใจ เราชอบ เค เค พี AgFix ในคลาส เอส เอฟ อาร์ เอฟ ก็มี เค เค พี AgFix เอส เอส เอฟ หรือถ้าเป็นคลาส อาร์ เอฟ จริงๆมีมานานแล้วแต่ชื่อเขาจะแปลกๆนิดนึงคือ เค เค พี ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมแต่ถ้าใครยังเป็นลงมีเวลา time frame ในการลงทุนได้ระยะประมาณกลางๆอยากได้ตราสารหนี้ต่างประเทศ
อืม
ยู จี ไอ เอส เอฟ เอฟ ยู จี ไอ เอส อาร์ เอฟ ก็เป็นทางออกได้ก็จะเป็นกองเดียวกันกับที่อยู่ในกอง Global Bond ที่เราแนะนำไปก่อนหน้านี้
ที่เป็นยูจิสปกติ
ใช่ครับผม แล้วก็เจนเขียนว่า Global Bond ย่อมมีความเสี่ยงมากกว่าไทยบอนด์นะบรรทัดล่างสุดที่มีไฮไลท์แดงเนี่ยเราเห็นว่าใน moment ที่เป็นขาขาเลวร้ายสำหรับ Global Bond เนี่ยเขาลงได้หนักมากนะถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นะนี่คือนี่คือของปี
สิบเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่เลวร้ายมากสำหรับ Global Bond เพราะว่า
ช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย
เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเวลาเฟดขึ้นยิวขึ้นยิวขึ้นราคาลง
ราคาร่วง
นะแต่นั่นคือมันไม่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกปีไงมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นในปีแล้วยิ่งมันลงแรงขนาดเนี้ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ไม่มีอะไรให้มันลงได้มากกว่านี้แล้วล่ะนะปีนี้จะเป็นปีที่ดูดีสำหรับเขานะครับผมขณะเดียวกันจุดอีกครั้งหนึ่งที่เขาเคยติดลบนะก็คือตอนปี สองพันสิบแปด ที่ลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลาเขา growth เขาก็ growth ได้มากกว่ากองทุนตราสารหนี้ระยะกลางได้อย่างน่าสนใจเลยโตได้
ใช่
หกเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับ โอเคก็เข้าใจความหน้านี้ก็เป็นตัวสื่อของกองตราสารหนี้ให้เข้าใจความ ผันผวนและโอกาสการเติบโตนะ ยู จี เนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยเวลาขึ้นก็ขึ้นแรงเวลาลงก็เอาเรื่องเคยลงหนักๆก็ตอนโควิดแล้วก็ shoot up ขึ้นมาแล้วก็ลงแบบเรื่อยๆรุนแรงมาเรียงๆแบบลงแบบหนักๆก็ช่วงปีที่ผ่านมานะเส้นสีแดงขณะที่ถ้าเป็นตราสารหนี้ไทยมันก็มีความผันผวนเป็นต่างระดับกันแต่ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแบบ smooth กว่านะครับ โอเคถ้าเทียบแบบ risk reward เนี่ย ยู จี คือจะขวาสุดไปเลย
ก็จะเสี่ยงกว่า
นะอ่าแล้วก็ return ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ถ้าใครอยากเน้น play safe ตราสารหนี้ไทยก็น้ำเงินเข้ม เค เค พี Income หรือ เค เค พี Active นะอยู่ขวาบนน่าสนใจ High risk high return น่าสนใจกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ท้ายสุดก็หุ้นไทย หุ้นไทย ก็จะคล้ายกันเมื่อกี้เราบอกเป็น เอ บี เอส เอ็ม เป็นกอง Active เวอร์ชันคลาสที่เป็น เอส เอฟ อาร์ ใครบอกสุดท้ายแล้วอยากมีหุ้นไทยในพอร์ตบ้างเป็นตัวกระจายความเสี่ยงก็ เอ บี เอส เอ็ม เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เป็น Active Mid Small Cap ที่มีความน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ Active แบบเป็น General Cap หน่อยๆก็ เค เค พี อี คิว S อาร์ เอฟ หรือ บี อี คิว เอส เอฟ ก็พอใช้ได้ แต่ถ้าใครอยากแตะ กลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ เค เค พี เซ็ต ห้าสิบ อี เอส จี ตัวนี้ก็เป็นกอง Active Fund แบบเกาะ เซ็ต ห้าสิบ หน่อยๆนะ
เขาก็เลือกหน่อย
จะคล้ายๆกับ วัน เอ เอ็ม ที่เป็น Active Fund เซ็ต ห้าสิบ นะครับผมส่วน อาร์ เอฟ ก็เป็นแกง Passive เซ็ต ห้าสิบ ที่พอใช้ได้ถ้าหัวกอง Active นะครับผม Performance ที่เทียบกันก็จะประมาณนี้นะ เอ บี เอส เอ็ม ก็เป็นม้ามืดในช่วงท้ายๆที่ผ่านมาซิ่งแรงนะแต่เป็นตัว Mid Small ที่ซิ่งแรงมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็มี เอ เอส พี เอส เอ็ม อี
อืม
น่าจะใช้ได้ ที่กอง Active อื่นๆก็จะค่อนข้างเกาะไล่เลี่ยกับ เซ็ต ห้าสิบ นะบางกองก็เป็น Active ที่ชนะ เซ็ต ห้าสิบ ได้หน่อยๆอย่าง เค เค พี อี คิว แบบนี้นะครับผม แล้วก็ระยะสั้นบางกอง Active ก็แพ้ เซ็ต ห้าสิบ ได้นะเพราะว่ามีความผันผวน ครับผมและนี่คือหน้าสรุปกอง เอส เอฟ อาร์ เอฟ แนะนำสำหรับเอาเป็นทางเลือกในการจัดพอร์ต diversify ความเสี่ยงเพื่อการลงทุนระยะยาวนะครับผมเราแบ่งไฮไลท์โซนสีเขียวกับโซนสีแดงให้หน่อยนึงเพื่อเป็นการชี้นัยยะว่าถ้าเป็นตัวที่เขาเรียกนะมีความเป็น character ของความเป็น core port จะซิ่งก็ไม่ซิ่งแรงจนเกินไปอยู่ในธีมที่เลือกมาเป็น core port หลักๆน่าสนใจของตัวหลักๆได้ก็จะประกอบไปด้วยหุ้นทั่วโลกที่บอกไปแล้วว่ามันกระจายความเสี่ยงเป็นแบรนด์หลักที่เศรษฐกิจถดถอยเขาก็ยังอยู่อย่าง G แดงหรือตราสารหนี้ที่คนจัดพอร์ตต้องมีตราสารหนี้แน่นอนนะ เค เค บี Axis ก็ใส่เข้าไปหุ้นจีนที่เรามองว่าเขาจะเป็นตัวแข่งขันผู้นำทางด้านเศรษฐกิจกับสหรัฐในอนาคตเนี่ยแล้วราคาค่อนข้างถูกเลยค่อนข้างชอบให้เป็น core port ได้ก็โฟกัส A share ก็ M China เค พี A share หุ้นไทยสุดท้ายแล้วบางคนไม่กล้าลุยความเสี่ยงต่างประเทศแต่อยากมีหุ้นในไทยหุ้นไทยในพอร์ตก็กองหุ้นไทยกองหุ้นไทยเด่นช่วงนี้ก็ เอ พี เอส เอ็ม
เอ พี เอส เอ็ม
นะครับผมแล้วก็ส่วนทีมสายซิ่งมองอนาคต หลับตาให้กับปัจจุบันสักครึ่งหนึ่งนะกล้ารับความเสี่ยงหน่อยก็อาจจะเป็นหุ้นทั่วโลกสายซิ่ง เค เค พี จี เอ็น พี เค เค พี พี จี อี วัน ยู จี จี ตัวนี้ก็พอใช้ได้ของซิ่งเวียดนาม B เวียดนามเราเล่าไปแล้วแล้วก็ Megatrend อย่าง Healthcare และ Clean Energy ก็ เค จี เอช อาร์ เอฟ หรือว่า เอ็ม วี New ก็เป็นทางออกได้อันนี้คือสรุปโผรายชื่อกอง เอส เอฟ อาร์ เอฟ แนะนำประจำเดือนพฤษภาคม
หน้าเดียวจบเลย
นะหน้า